ทำไมศากยมุนีถึงย้ายมาอยู่กับฝั่งมนุษย์เป็นเพราะเหตุใดนั้น วันนี้ผมจะมาเล่าคร่าวๆให้คุณฟังนะครับ ต้องขอเล่าย้อนไปตั้งแต่ต้นก่อนนะครับศากยมุนีนั้นเคยเป็นมนุษย์มาก่อน ซึ่งเขาได้เกิดอยู่ที่เมืองกบิลพัสที่อยู่ในอินเดียนะครับ ในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่นั้น เขามีชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเป็นเจ้าชายนั้นย่อมอยากได้อะไรก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับผม แต่ทว่าคนที่เป็นเจ้าชายนั้นไม่สามารถออกไปดูโลกกว้างได้อย่างอิสระ อยู่มาวันหนึ่งคนที่เป็นรุ่นพี่ของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นได้ล้มป่วยลง และก่อนที่พี่คนนั้นจะจากโลกนี้ไป เขาก็ได้พูดกับสิทธัตถะว่าโลกข้างนอกนั้นเป็นยังไงบ้างนะ แล้วแม่น้ำสายนี้ไปสิ้นสุดที่ไหนกันหนอ จึงทำให้สิทธัตถะนั้นได้ชะงักไป และสิทธัตถะก็ได้คิดว่าโลกข้างนอกนั้นเป็นอย่างไร ในเวลาต่อมาเขาก็ได้เสด็จออกไปข้างนอก เพื่อดูความเป็นอยู่ของประชาชน จากนั้นเขาก็ได้เห็นความเป็นอยู่ของประชาชน ที่ยากจนข้นแค้นไม่มีอะไรจะกิน มีการเกิด มีการเจ็บ และมีการตาย และทันใดนั้นจึงทำให้พระองค์ตรัสรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยความทุกข์กิเลสปัญหาของเหล่ามวลมนุษย์ให้หมดสิ้นไป ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ก็ได้รับการกราบไหว้บูชาให้เป็นเหมือนดั่งเทพเจ้า และเมื่อถึงเวลาของพระองค์ได้ปรินิพพานนั้น พระองค์ก็ได้มาจุติใหม่ที่แดนสวรรค์เป็นมนุษย์ครึ่งเทพนะครับ และเหตุผลที่เขาเกลียดเทพ และย้ายมาอยู่ฝั่งมนุษย์นั้น เป็นเพราะว่าเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เขาได้รู้ถึงความทุกข์ของมนุษย์ และเขายังเป็นผู้ที่ปลดปล่อยเหล่ามวลมนุษย์ให้พ้นจากกิเลส ความทุกข์และปัญหาต่างๆนะครับ หากเทพไม่ช่วยเหลือมนุษย์ เขาจะเป็นคนช่วยมนุษย์เอง นี่เป็นคำพูดของศากยมุนีในอนิเมะ Record of Ragnarok นะครับผม แม่คำพูดนี้ตราตรึงใจเหลือเกินนะ ศากยมุนียังเป็นหนึ่งในเทพชั้นสูงนะครับ ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนจะสามารถต่อกรกับศากยมุนีได้นะครับ บนสวรรค์นั้นมีเทพไม่กี่องค์นะฮะที่จะมาต่อกรกับศากยมุนีของเราได้นะครับ แม่สมกับพระองค์พูดนะฮะเหนือฟ้าหรือใต้หล้า คนที่จะออกคำสั่งกับเขาได้นั้น มีแต่เขาเพียงผู้เดียวนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ปุ่มกดไลค์อยู่ใกล้ๆมือ ก็อย่าลืมกดกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย